มาซาดะอิชิอิเตรียมวางพาตริก กุสตาฟสันและศุภณัฏฐ์เหมือนตาลงยิงทีมชาติฟิลิปปินส์ ศุภโชคสารชาติและเบนเดวิสเป็นตัวสำรองรอลุ้นลงมาเปลี่ยนเกมวางเป้าหมายคว้าชัยในเกมแรกรอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกครับทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊ปคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับความเคลื่อนไหวของพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยที่เตรียมลงทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกครับรอบรองชนะเลิศเลกแรกเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มตรงโดยจะฟาดแข่งกันที่สนามรีซอลเมโมเรียลซึ่งเป็นสนามพื้นหญ้าเทียมโดยเมื่อวานที่ผ่านมามาซาดะอิชิอิเฮดโค้ชของพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยก็ได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมบนพื้นหญ้าเทียมในสนามรีซอลเมโมเรียลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการฝึกซ้อมก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับแน่นอนว่าการเจอกับฟิลิปปินส์ปัญหาหลักของพลพรรคช้างศึกนั่นก็คือการลงเล่นบนสนามพื้นหญ้าเทียมซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นพื้นที่แข็งแล้วก็ control เกมรวมไปถึงเคลื่อนไหวได้อย่างลำบากมากๆครับซึ่งก่อนเกมนะครับมาซาดะอิชิอิเฮดโค้ชของทีมชาติไทยที่เป็นตัวแทนของพลพรรคช้างศึกขึ้นแถลงข่าวก่อนเกมในวันนี้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าตอนนี้นักเตะก็พร้อมรับมือสถานการณ์ในการลงเล่นบนพื้นหญ้าเทียมแล้วนะครับเพราะว่าก่อนที่จะเดินทางมาที่ฟิลิปปินส์ทีมชาติไทยก็ได้มีการฝึกซ้อมบนพื้นหญ้าเทียมในสนามภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานก็ได้ฝึกซ้อมอีกราวๆหนึ่งชั่วโมงเศษๆก็ทำให้นักเตะมีความคุ้นชินแล้วก็มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากสำหรับพลพรรคช้างศึกอย่างแน่นอนครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้ทางอิชิก็เน้นแล้วก็ย้ำให้ลูกทีมนะครับเล่นเกมรับให้แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่เกมนัดสุดท้ายของรอบแรกทีมชาติไทยโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังโดนกัมพูชายิงได้ถึงสองประตูครับเกมกับฟิลิปปินส์จะต้องไม่เกิดสถานการณ์แบบเดิมขึ้นอีกส่วนเกมรุกก็ต้องยิงประตูให้เด็ดขาดมากยิ่งขึ้นไม่ใช้โอกาสเปลืองนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางอิชิอิย้ำเป็นพิเศษส่วนจะลงสนามเจอฟิลิปปินส์บนพื้นหญ้าจริงหรือว่าหญ้าเทียมทางทีมชาติไทยก็พร้อมลุยอย่างแน่นอนนะครับเพื่อเป้าหมายในการคว้าชัยชนะให้ได้เพื่อที่จะกุมความได้เปรียบในเกมนัดที่สองซึ่งจะกลับไปเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานประเทศไทยวันที่สามสิบธันวาคมนี้ครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับข่าวดีของพลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยก็คือการได้ศุภโชคสารชาติสลัดอาการบาดเจ็บแล้วก็ความฟิตใกล้ที่จะเต็มร้อยแล้วนะครับมาเป็นตัวเลือกที่จะลงสนามในเกมเจอกับฟิลิปปินส์ครับโอกาสที่ศุภโชคสารชาติจะได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยมีน้อยนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่เขาจะถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรองมากกว่าครับส่วนอีกหนึ่งข่าวดีก็คือเบนจามินเจมส์เดวิสก็หายจากอาการบาดเจ็บไปตั้งแต่เกมนัดสุดท้ายของรอบแรกแล้วนะครับแต่ว่า ทางอิชิอิก็ยังไม่ฝืนที่จะส่งเบนจามินเจมส์เดวิสลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับก็ให้มีความพร้อมมากที่สุดนะครับเพื่อเตรียมตัวลงสนามในเกมเจอกับฟิลิปปินส์ในรอบรองชนะเลิศมากกว่าซึ่งโอกาสที่เจ้าตัวจะลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงมี ห้าสิบ ห้าสิบ แต่โอกาสที่เป็นตัวสำรองเนี่ยเชื่อว่าจะมีมากกว่าไม่น้อยเลยนะครับเพราะว่าทางอิชิอิก็ต้องการที่จะให้เบนเดวิสเนี่ยมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่อยากให้เสี่ยงลงเล่นบนพื้นหญ้าเทียมซึ่งอาจจะทำให้เบนจามินเจมส์เดวิสมีอาการบาดเจ็บซ้ำขึ้นมาอีกก็เป็นได้นะครับส่วนอีกหนึ่งคนก็คือเอกนิษฐ์ปัญญาจโมสิทธิ์ลงสนามให้กับทีมชาติไทยแน่ๆนะครับเมื่อวานก็ได้มีการแยกซ้อมกับทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็ทีมงานแพทย์แล้วก็นักกายภาพบำบัดนะครับซึ่งแน่นอนว่าเอกนิษฐ์ปัญญาก็น่าจะปิดเทอมไม่สามารถลงเล่นในรายการนี้ได้นะครับส่วนการจัดทัพของมาซาดะอิชิอิก็ต้องบอกว่าพวกเขาน่าจะขนผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามนะครับผู้รักษาประตูเป็นปฏิวัติคำใหม่นะครับส่วนแผงแบ็กโฟร์เชื่อว่าก็น่าจะมีการปรับทัพเล็กน้อยนะครับฝั่งขวานิโคลัสมิเคลสันจะถูกขยับลงมาเล่นเป็นแบ็กขวาเหมือนเดิมนะครับส่วนเซนเตอร์ฮาฟยังคงเป็นพรรษาหิวิบูลย์รวมไปถึงโจนาธานเข็มดีฝั่งซ้ายก็อาจจะปรับใช้ทางทิตธรอักษรศรีนะครับซึ่งทิตธรเองก็เคยลงเล่นบนสนามหญ้าเทียมรีซอลเมโมเรียลมาแล้วนะครับในสมัยที่เล่นให้ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีลงสนามในฟุตบอลซีเกมนั่นเองครับส่วนกองกลางครับก็น่าจะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์คอยบัญชาเกมร่วมกับพีดลชำรัศมีกัปตันทีมนะครับส่วนหน้าต่ำหรือว่าเพลย์เบเกอร์ก็น่าจะเป็นอัครพงษ์พุ่มวิเศษนะครับที่เพิ่งปลดล็อกยิงประตูให้ทีมชาติไทยเอาชนะกัมพูชาในเกมที่ผ่านมาด้วยครับส่วนฝั่งซ้ายก็ต้องไปแย่งกันระหว่างเสกสรรราตรีครับกับทางอนันต์ยอดสังวานแต่เชื่อว่าอนันต์ยอดสังวานมีโอกาสสูงครับที่จะได้ออกซ้ายเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงก่อนนะครับส่วนฝั่งขวาก็น่าจะเป็นเจ้าของสัมปทานเดิมนะครับศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่ยิงประตูไปถึงสามตุงนะครับกับอีกสี่แอสซิสต์ในการลงเล่นในรายการนี้นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้านะครับก็คงเป็นพาติกกุสตาฟสันครับสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมย้อนไปเมื่อช่วงสองเดือนที่ผ่านมานะครับในศึกบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพทีมชาติไทยเอาชนะฟิลิปปินส์ไปสามประตูต่อหนึ่งครับจากการเหมาคนเดียวสองประตูของศุภณัฏฐ์เหมือนตาแล้วก็ลูกยิงของเจชนาทิพย์สงกสินนั่นเองโดยสถิติการเจอกันในรายการนี้พบกันมาแล้วสิบสองครั้งทีมชาติไทยสถิติคมบานเบอร์เลยครับเมื่อชนะไปถึงสิบครั้งส่วนอีกสองครั้งเนี่ยจบลงด้วยการเสมอกันโดยทีมชาติไทยแพ้กับฟิลิปปินส์ในรายการนี้เนี่ยล่าสุดก็เกิดขึ้นเมื่อห้าสิบสองปีที่แล้วครับก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเป้าหมายของอิชิก็คือการคว้าชัยชนะเพื่อกุมความได้เปรียบในเกมนัดที่สองให้ได้ครับส่วนเกมแข่งขันย้ำกันอีกทีฟิลิปปินส์เจอทีมชาติไทยแข่งขันยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี้ครับเวลาสองทุ่มตรงแฟนฟุตบอลชาวไทยก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องไทยรัฐทีวี เอ ไอ เอส Play แฟนเพจ Facebook ช่องนกพัดแล้วก็ YouTube บี จี Sport รวมไปถึงช่อง True Sport สอง อีกด้วยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็ติดตามรับชมแล้วก็เชียร์พระพักตร์ช้างศึกให้คว้าแชมป์ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนให้ได้ครับนี่ก็เป็นแป๊บคุยบอลที่หยิบยกมาคุยกันใน อี พี นี้ครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแป๊ปคุยบอลไปด้วยครับ